นี่นะคะ หมูกระทะเตาถ่านนะคะ เตาถ่านหมูกระทะ ร้านก็สวยนะคะ FC คนเยอะ มากินกับน้องทิวกับย่าเขาด้วย มากินเมื่อกี้นะคะ วังหิน 20 นะคะ หมูกระทะเตาถ่าน เตาถ่านหมูกระทะนะคะ FC อยู่ใกล้ๆบ้าน วันนี้มากินหมูกระทะนะคะ FC ลูกสาวไม่ได้กินด้วย ลูกสาวกลับแล้ว มากินกับหลานชาย หลานชายมองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อยลูก แม่ฝ้ายจะได้เห็นนะ ยิ้มหน่อย ยิ้มให้แม่ฝ้ายหน่อยสิ นี่ยิ้มให้แม่ฝ้ายทางนี้ โอ้ย หลานข่อยขายออกบ่น้อนี่น้อ ยิ้มให้แม่หน่อย พอแม่ชื่นใจ
ระวังนะลูก
โอ้ยเนาะ โอ้ย หล่อจังเลย สาธุโชพี่น้อง
ไม่คิดตังค์ครับผมว่าไม่พอเหลือเท่านี้ครับ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ โอ้
อ๋อถ้าเราอยากกินก็สั่งอีกได้
ไข่เค็มทองลูก
ก็ใส่หมดเลย เอาไว้ทำไม
มันสุกนะแป๊บเดียวมันก็สุกก็จะกินก็ค่อยเอาลงไปไง
วันนี้มากินหมูกระทะนะคะ FC วันนี้มากินหมูกระทะกับหลานชายนี่ ลูกสาวคอยไปได้กินลูกสาวคอยเมื่อแล้วข้างๆบ้านนี่นะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านนี่มาเดินมานิดเดียวเดินมาไม่กี่ก้าว เดินมาไม่กี่ก้าวนะคะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
หมูกระทะเตาถ่าน
หมูกระทะเตาถ่านนะคะ FC อยู่วังหิน 20 เลยนะคะ ปากซอยอยู่ป้าย ปากหินวังหิน 20 เลยนะคะ อยู่ตรงป้ายวังหิน 20 เลยนะคะ ใครแวะไปแวะมาแถวนี้ก็กินได้เลยนะคะหนุ่มกับหลานชายก้อยกำลังกินอยู่หมกมุ่นอยู่นั่นน่ะ
โอ้ดูลูกโย ขายให้บ้านสวย
กินกับยายเล็ก ยายเล็กมองกล้องหน่อยแป๊บนึง ยายเล็กก็มาด้วยนะคะ FC นุ่นกินนะ อร่อยไหมครับ ยกให้ทีโอเลยกุ้งน่ะ กุ้งตัวโตๆยกให้หนูเลยลูก
ได้พอ
โอ้โหเตาเขามันเป็นเตาไฟฟ้านะคือมันก็เลยสุกเร็ว
ไม่ว่า
มันก็เลยสุกเร็วนิดนึงนะคะ
แล้วเปิด ไปอย่างนี้เนี่ยแล้วแต่ตัวเองจะทางไหนก็ได้ไปอ้อมไปเลยเออ
เทเลยลูกเทเลย ในถ้วยอ่ะเอานี่คน เอาวางไว้ก่อน
ส่วนก็
เยอะมากเลย ชุดละ500เท่าไหร่เล็ก
500ชุดละ500แต่ว่าเราสั่งนู่นนี่เพิ่มก็แล้วแต่
ชุดละ500ที่เพิ่มเราก็เขา อันนี้สุกแล้วลูกเอาออกไปไหม้แล้วพี่โอ ไหม้แล้วครับกุ้งไหม้แล้วครับ
โอไข่
หมูกระทะเตาถ่านนะคะ FC อยู่วังหิน20นะคะ อยู่ตรงป้ายเลยนะคะป้ายวังหิน20เลยนะคะ
โอ้
ต้มเอาก็ได้ให้มันสุก
โอ้ตัวนี้มันใหญ่มาก
ต้มเอาก็ได้
ไม่ปิ้งนั่นแหละไม่ได้ของปลา
โอ้ย ไม่เอาวุ้นเส้นนะวุ้นเส้น
เดี๋ยวแม่ใส่เอง เล็กอร่อยบ่เล็ก แซ่บหลายบ่
แซ่บหลายกันไหมคะ
แซ่บหลาย แซ่บหลายภาษาอีลาว
เป็นตาแซ่บ
แซ่บหลายเด้อภาษาลาวเด้อมูเจ้าฟังเป็นบ่
มากินกับยาย
ดีนะเขาปิดเพลงให้ ถ้าเขาไม่ปิดเพลงให้ก็คือจบต้องไปทำใหม่ ดีนะเขาโชคดีมากเลยเขาปิดเพลง เขาคิดยังไงเขาปิดเพลงไม่ได้บอกเขากัน โชคดีมากตอนแรกเขาเข้ามาเปิดเพลงเกาหลี หลานชายบอกว่าอร่อยมาก พี่โอบอกว่าอร่อยหมดสเต็ก
แบบรักกันจริง เนี่ยเต้าหู้เนี่ย
ไปเตะบอลมานะเนี่ยก็หิวเลยนะคะ FC นักฟุตบอลนะคะนักฟุตบอลทีมชาตินะเนี่ยอนาคตทีมชาตินะคะ
อันนั้นก็เป็น อะไรนะอาโลโลนะ มาริโอมา นักฟุตบอลไหนชื่ออะไรนะโรนัลโด
โอ้ โรนัลโด
ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นโอริโอ
โอ้เป็นดูโอริโอ โอริโอเหรอ
เขาเรียกเป็นโอริโอ
โอริโอ อันนั้นอะไรนะ
มาริโอ
มาริโอ
ไม่ใช่โรนัลโด
โรนัลโดมาริโอโอเค ที่ได้ไปยี่บอลลูกแซมโลกเห็นไหม นี่แซบใหญ่เลย เล็กบอกว่าแซบ ไปตัดผมมาใหม่เพิ่นเลยงามปันว่าเด็กหน่อยสาวซ้ำหน่อยเพิ่นเด้
น้ำจิ้มเขาอร่อย นี่น้ำจิ้มเขาอร่อยยาย
สาวซ้ำหน่อยก็บ่ปานเด้อพี่น้อง
ยายนี่น้ำจิ้มอร่อยฉัน
มีแล้ว
ก็จะเป็นสาวน้อยไงจ้า
สาวเหลือหน่อย
ฉันอายุ 25เองนะจ้า
สาวซ้ำ อะไรที่เหลือไปฝากธนาคาร
นี่น้ำจิ้มก็แซ่บน้ำจิ้มก็มีสองอย่าง
นี่ค่ะน้ำจิ้มฉันมีแล้วของยาย
ไม่ใช่ให้ ให้ FC ดูว่ามันมีน้ำจิ้มสองอย่าง
อ๋อ นี่น้ำจิ้มเขาอร่อยนะคะ FC นี่
กับน้ำจิ้มหมูน้อย
มันเป็นเตาถ่าน ชุดละ500 บาทที่เหลือเราสั่งเพิ่มเอาเอง
เยอะมาก
แต่เยอะมากเลยนะคะหมูเต็มจานนี่เลยนะเต็มถ้วยนี่เลยนะ กินแบบว่าจุกออกไปเลยนะ
โยนี่สุกแล้วลูก
สุกแล้วเอาให้หลานเลย เจ้าเอาไปเลยของยายมีแล้ว นี่ของยายอยู่นี่ ไม่ก้อนสุกด้วยพี่น้องอันนี้ กรอบกรอบ
น่าจะพื้นที่เก็บของ
มีเต้าหู้มีปลาหมึกด้วยนะ
ถ้ามันคนเยอะเขาน่าจะเปิดข้างบน
อยู่ใกล้บ้านเลยนะ FC นี่บ้านอยู่ตรงนี้เอง
ค่อยลงไป
นี่ไงบ้าน นี่บ้านอยู่ตรงนี้เองก๋วยเตี๋ยวนะเห็นไหมคะ กินอยู่ข้างบ้านเลยนะคะ FC กินอยู่ใกล้ๆบ้าน กินอยู่ข้างบ้านเด้อค่ะ อันนี้ก็นี่ไงป้าย ซอย 20นะคะ นู่นหน้าบ้านที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ FC กินอยู่ข้างบ้านเลย
บ่ายแล้วน้ำซุปเลย
พี่โอไปเตะบอลมาเหนื่อยๆกำลังซ้อยใหญ่เลย ถูกใจเลยไปเตะบอลมาใหม่ๆ
อร่อยไหมทั้งบัวอร่อยไหม
หลานชายคนเดียวของยายสมรเด้อเนี่ย หลานยายคนเดียว ของยายสมร หลานข่อยกำลังจะเป็นแชมป์โลกอยู่ ที่ให้เขาทีมชาติอยู่
เพิ่มนะเพิ่มนะเพิ่มนะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ยายเล็กบ๊ายบายยายเล็ก
อ่า
อิ่มแล้วบอกบ๊ายบายเด้อ FC จ๋า ร้าน เตาถ่านนะคะร้านเตาถ่าน
หมูกระทะเราค่ะ
วังหิน20นะคะวังหิน20
ไข่